ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอบการต่อวงจรไฟฟ้ากันนะคะอ่ะทีมที่หนึ่ง อ่ะทีมที่สอง อ่าคุณครูให้เวลาห้านาทีนะคะฟังคำสั่งให้ ชัดเจนนะคะให้เวลานักเรียนห้านาทีเริ่มเลยนะคะให้นักเรียนต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมเริ่ม จับเวลา ให้ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ทีมไหนเสร็จก่อนก็จะมีรางวัลพิเศษนะคะทีมไหนที่เสร็จก่อน ใครที่ได้ ต่อครบวงจรเรียบร้อยแล้วไฟติดแล้วยกมือเลยค่ะ โอ้ ไหนดูซิ เป็นการต่ออนุกรมที่ถูกต้องนะคะแต่ว่านักเรียนลืมใส่สวิตช์หรือเปล่าคะอ่าต้องใส่สวิตช์ด้วยค่ะ ต้องใส่สวิตช์ด้วยนะคะ เอาเป็นไงบ้างทีมที่หนึ่งลูกทีมที่หนึ่งลูกไฟติดแล้วยกมือเลยนะใครเสร็จแล้วยกมือเลย โหทีมนี้ก็ร่วมแรงร่วมใจกันดีมากเลยนะคะ อ่าเสร็จแล้วค่ะอัพปรบมือหน่อย อ่าทีมที่สองสำเร็จแล้วนะคะใส่สวิตช์เรียบร้อยนะคะแล้วก็ผลงานก็คือการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะสำเร็จนะคะไฟสว่างไฟติดค่ะได้ที่หนึ่งอ่ะปรบมือ ได้ไปแล้วสิบคะแนนโอ้ทำเวลาดีมากเลยนั้นเนี่ยเพิ่งแค่สองนาทีเอง ครูให้เวลาตั้งห้านาทีน่ะ สองนาทีก็เสร็จแล้วเก่งมากเลย อ่ะลองดูซิลองดูซิ
ได้หรือยัง ฮัลโหล
อ่า สำเร็จเรียบร้อยแล้วปรบมือทำเวลาไปสามนาทีกว่าๆเกือบสี่นาทีนะคะโอ้เก่งมากๆเลยอ่ะกลุ่มนี้เสร็จที่ลำดับที่สองเนาะคุณครูก็ให้ คะแนน สิบคะแนนเหมือนกันนะคะอ่าอ่ะโชว์ผลงานหน่อยโชว์ผลงานหน่อย อ่าแทนแนน อันนี้เป็นการต่อวงจรไฟฟ้าแบบไหนคะแบบไหนคะ
แบบอนุกรมค่ะ
อ่าแบบไหนคะ
แบบอนุกรมค่ะ
แบบอนุกรมนะคะค่ะเก่งมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณครูฝนก็จะมาสอนเรื่องการ ต่อวงจรไฟฟ้านะคะ มีการต่อแบบอนุกรมแล้วก็แบบขนานนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยนะคะ วันนี้จะให้นักเรียนสอบนะคะ การต่อวงจรไฟฟ้า แบบ ขนาน โดยให้เวลา ห้า นาทีนะคะอ่ะเริ่มค่ะ เริ่มเลย โอ้นักเรียนเราเก่งมากเลยนะคะ เข้ามาดูได้เลยค่ะ เข้ามาดูใกล้ๆได้เลย การต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานนะคะ เป็นการใช้ คนนิยมใช้วงจรไฟฟ้าแบบขนานเนี่ยในการต่อวงจรไฟฟ้าของบ้านเรือนนะคะ แม้กระทั่งโรงเรียนหรือที่พักอาศัย เราก็จะต่อวงจรไฟฟ้าแบบนี้ ข้อดีของมันคือ เมื่อไฟดวงใดดวงหนึ่งดับ มันก็จะไม่ดับทั้งวงจรนะคะ คือดวงอื่นๆเนี่ย ก็จะยังสว่างอยู่นะคะ คุณครูให้เวลา ห้า นาทีนะคะ ถ้าต่อได้สำเร็จ รับไปเลย สิบ คะแนนในการต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนาน อ้าว
อ๋อหมุนทางนี้
อ่า ต่อเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะมาลองทดสอบดูนะคะว่าวงจรไฟฟ้าของเรานั้น ต่อได้ถูกต้องหรือเปล่า อ่า เข้ามาดูวงจรไฟฟ้าได้เลยค่ะว่านักเรียนต่อได้ถูกต้องหรือเปล่า ถ้าต่อถูกไฟจะต้องติด โอ้ ปรบมือ เก่งมากๆเลยนะคะ เก่งมากๆจริงๆนะคะ คุณครูสอนแค่รอบเดียวเองนักเรียนสามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองนะคะ เอาไปเลยสิบคะแนนนะปรบมือ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาต่อวงจรไฟฟ้านะคะ แบบขนานนะคะ โดยเราจะให้นักเรียนทดลองและต่อวงจรไฟฟ้าด้วยตนเองนะคะ ให้เวลา ห้า นาทีนะคะ ถ้านักเรียนทำได้นะคะ รับไปเลย สิบ คะแนนนะคะอ่ะเข้ามาชมกันเลยค่ะ อ่ ครูนับหนึ่งสองสามแล้วเริ่มทดลองได้เลยนะ หนึ่งสองเริ่ม อันนี้เป็นกลุ่มที่สองนะคะของห้องเรียนเรานะคะ
ขั้วบวก
ก็จะมีเด็กหญิงจันแดงพันสมรแล้วก็เด็กหญิงพรประภาโยไลนะคะ ที่ทำการทดลองต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานอยู่ เป็นการทำงานที่ต้องมีความสามัคคีนะคะ แบ่งหน้าที่กันทำนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือกันนะคะ วงจรไฟฟ้าแบบขนานนะคะ ก็จะนิยมใช้ในบ้านเรือนนะคะ
อันนี้เอ้ยอันเอาอันนี้เข้าไปด้วยเอาอันนี้เข้าไปด้วย เออ นี่คืออีก นะ ไหน นี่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 
อ่า ลองสับสวิตช์ดูสิคะว่าได้หรือไม่ อ่า สาม อ่า ติดทั้งสองดวงเลยแสดงว่าต่อถูกต้องเก่งมาก ปรบมือนะคะ